สนับสนุนโดยโรงพยาบาลรามคำแหง
วันนี้บังเอิญผมมาเป็นคนไข้ของคุณหมอภูมิธรซึ่งเป็นแพทย์ประจำคลินิกโรคผิวหนังและศัลยกรรมเลเซอร์ของโรงพยาบาลรามคำแหง เหตุที่ต้องมาหาคุณหมอภูมิธรก็เพราะว่ามีปัญหาริ้วรอยเกิดขึ้นที่ใบหน้า วันนี้ก็เลยจำเป็นที่จะต้องมาปรึกษาคุณหมอและคุณหมอก็เลยทำการรักษาให้ด้วย คุณหมอครับปัญหาริ้วรอยอย่างของผมเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรครับ
จริงๆสาเหตุของการเกิดริ้วรอยเนี่ยถ้าเราจะพูดตรงๆก็คือมันเป็นการเสื่อมสภาพอย่างหนึ่งของเนื้อเยื่อผิวหนังนะครับนะเนื้อเยื่อใต้ผิวหนังเวลาอายุเรามากขึ้นเนี่ยโอกาสเกิดก็จะสูงขึ้นเพราะว่าเซลล์เราเสื่อมสภาพลงแต่จริงๆเนี่ยสาเหตุในการเกิดริ้วรอยเนี่ยถ้าเราจะแบ่งจริงๆเราจะแบ่งออกเป็นสองปัจจัยสำคัญนะครับ ปัจจัยแรกคือปัจจัยที่เกิดจากตัวเราเองนะครับและอีกปัจจัยนึงคือปัจจัยที่เกิดจากภายภายนอกสภาพแวดล้อมปกติเนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนการเกิดริ้วรอยเนี่ย ถ้าเป็นเยอะจะรักษาค่อนข้างยากแต่ในปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีหรือความก้าวหน้าเนี่ยมันเจริญก้าวหน้ามากมันสามารถรักษาริ้วรอยหลายๆชนิดได้อันดับแรกถ้าเราเป็นน้อยๆนะครับนะเราก็จะเคยเห็นที่เขาทำกันนะครับทำทรีทเมนต์คือหายามาทาทีนี้ถ้าเกิดริ้วรอยนี้ลึกมากขึ้น เขาก็พัฒนาขึ้นมาต่อก็เป็นพวกสารที่ใช้ในการฉีดนะครับฉีดเพื่อให้กล้ามเนื้อเนี่ยคลายตัวอนอกจากการฉีดก็มีพวกเลเซอร์นะครับหรือการใช้แสงต่างๆเข้ามาช่วยนะครับพวกนี้หน้าที่ของมันคือมันจะใช้แสงซึ่งมีความยาวขึ้นอาจจะอยู่ในช่วงอินฟราเรดนะครับเข้าไปกระตุ้นเซลล์โดยเฉพาะไอ้พวกเซลล์ที่เสื่อมสภาพเช่นพวกคอลลาเจนที่เสื่อมสภาพเนี่ยให้มันแบ่งตัวหรือสร้างตัวขึ้นมามีทั้ง เลเซอร์แบบตื้นนะครับนะแล้วก็เลเซอร์แบบลึกแล้วก็เดี๋ยวนี้ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งเขาเรียกเป็นกลุ่มพวกคลื่น อาร์ เอฟ พวกนั้นจะลงลึกมากสามารถใช้ในการทำให้เกิดหน้านี่ตึงขึ้น นี่ถ้าพูดถึงการป้องกันเนี่ยอันดับแรกก็คือหนึ่งเรื่องสุขภาพทานอาหารมีประโยชน์นะครับนะ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพออย่าเครียดมากนะครับนะคิ้วขมวดตลอดต้องรู้จักออกกำลังกายนะครับนะอันนี้ส่วนปัจจัยอย่างอื่นเช่นเหล้าบุหรี่นะครับพวกนี้งดได้งดเลยนะครับก็จะเป็นประโยชน์กับตัวเองขอเน้นนิดนึงคือถ้าเราจะใช้อุปกรณ์ใดๆก็ตามนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือไม่ว่าจะเป็นการฉีดหรือยาใดๆก็ตามควรจะอยู่ในมือผู้เชี่ยวชาญจริงๆเพราะว่าหน้าเรามีหน้าเดียวนะครับเราไปลองบ่อยๆก็ไม่ได้เพราะว่าหน้าเรามีหน้าเดียวพลาดพลั้งไปก็ลำบากหน้าดูแล้วครับนะครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องจำไว้นะครับเรามีหน้าเดียวแน่นอนอยู่แล้วเพราะต้องเอาใจใส่ครับหมั่นดูแลรักษาอย่างกรณีของผมก็เหมือนกันนะครับปล่อยเอาไว้นานจนกระทั่งริ้วรอยเนี่ยมันลึกแล้วเพราะฉะนั้นทางที่ดีก็คืออย่างที่คุณหมอภูมิธรท่านแนะนำเนี่ยนะครับถ้าเกิดริ้วรอยอะไรขึ้นมาแล้ว รีบมาปรึกษาแพทย์เป็นดีที่สุดถูกต้องไหมครับคุณหมอครับนะครับ
ต้องครับตอนนี้
แล้วก็อย่าลืมติดตามอุ่นใจใกล้หมอในตอนต่อไปนะครับ